กว่า ยี่สิบ ปี ที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.สระแก้วจำกัดจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสระแก้ว
หน้าที่หลักๆนี่ก็คือในเรื่องของจัดหาปัจจัยการผลิตก่อนปัจจัยการผลิตทางการเกษตรตัวที่สองที่เป็นหัวใจหลักก็คือเรื่องของการรวบรวมผลผลิตซึ่งตรงของสกต.สระแก้วเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของข้าวเปลือกแล้วก็เรื่องของมันสำปะหลัง คือโจทย์ข้อแรกมันน่าจะเหมือนทั่วประเทศครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังพอทำเสร็จปุ๊บตลาดไม่มีรองรับ เราก็เป็นโจทย์แล้วว่าเออเราเนี่ยจำหน่ายปัจจัยการผลิตมาตลอดคราวนี้เราอยากจะทำอะไรให้กับเกษตรกรของจังหวัดสระแก้วเราว่ามันสำปะหลังที่เราสามารถรวบรวมได้แบบนี้เสร็จเป็นตลาดทางเลือกแล้วซื้อเป็นเงินสดแล้วเราก็มาแปรรูปเป็นมันเส้นคุณภาพแล้วก็หาช่องทางตลาดให้กับเกษตรกร
สกต.ช่วยเข้าไปจัดการความเสี่ยงด้านการตลาดสร้างความเชื่อมั่นด้วยระบบสารสนเทศที่มีมาตรฐานและราคารับซื้อที่ยุติธรรม
ปัจจุบันนี้เรารับซื้ออยู่สองรูปแบบนะครับ หนึ่งราคาเหมาก็คือซื้อขั้นต่ำสองบาทสิบ อีกรูปแบบหนึ่งซื้อแบบวัดเชื้อแป้ง ก็คือใครเชื้อแป้งมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบส่วนใครที่วัดไม่ได้เลยแป้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ประกันราคาที่สองบาทสิบ
ถ้าว่ามันได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็จะซื้อรวมไปเลยครับสองบาทสิบตังค์ยุติธรรมดีครับ
ด้วยมาตรฐานการผลิตมันเส้นที่มีคุณภาพไม่มีสิ่งปลอมปน และการพัฒนาคนเพื่อเสริมศักยภาพด้านการจัดการเปิดโอกาสภาคธุรกิจให้เกษตรกรไทย
โรงงานอาหารสัตว์หรือโรงงานเอทานอลแบบนี้นะครับรวมทั้งสหกรณ์โคนมรับซื้อมันเส้นจากเราไปถ้าวันนี้ไม่ทำคุณภาพเนี่ยไม่สามารถไปแข่งกับร้านหรือผู้ประกอบการรายอื่นได้เลยครับ
ระบบการแบ่งปันตามส่วนธุรกิจสร้างกำลังใจที่ดีสำหรับเกษตรกรทุกคน
ก็ดีนะรวดเร็วดีทีนี้มีของแถมมีอะไรทุกอย่างนะ เงินก็รับง่ายดีเงินอ่ะไม่ค้างไม่อะไรแถวนี้ลูกค้าเออประจำนั่นอ่ะ เราเป็นลูกค้าธกสอ่ะ
สิ้นปีเรามีกำไรผลประกอบการเนี่ยมีเงินปันผลคืนให้กับสมาชิก
ธกส.ร่วมสร้างความแข็งแกร่งด้วยการสนับสนุนเงินทุนบนอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม ผ่านโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง SME เกษตร เพื่อส่งต่อความยั่งยืนตลอดห่วงโซ่มูลค่าเพิ่ม
ดอกเบี้ยอัตราถูกสามารถซื้อของชาวบ้านได้เพิ่มมากขึ้นแปรรูปสต็อกเก็บเป็นมันเส้นสามารถรอราคาแล้วก็ไปจำหน่ายได้สกต.พอเข้าโครงการแล้วก็ได้รับสินเชื่อตัวนี้มันมีประโยชน์มันส่งไปถึงตัวเกษตรกรส่งถึงตัวของสกต.แล้วคนทำงานอย่างพวกผมแบบนี้จะได้มีกำลังใจทำงานต่อ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน